ยังคงเกาะติดน้องบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาดาวเตะทีมชาติไทยที่ย้ายจากเมืองทองมาค้าแข้งกับอุราวะเรดไดมอนด์ในศึกฟุตบอลเจลีกนะครับต้องบอกว่าวันนี้อุราวะเนี่ย จัดโปรแกรมการฝึกซ้อมให้กับน้องบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยถือว่าเข้มข้น เขาทีมงานสตาฟโค้ชเนี่ยเรียกน้องบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานะครับมา test ร่างกายตั้งแต่ 8 โมงเช้าที่สนามฝึกซ้อมอุราวะโอฮาระเทรนนิ่งกราวด์นะครับคือการ test ครั้งนี้ค่อนข้างสำคัญอย่างมากจะดูว่าสมรรถภาพของน้องบุ๊กตอนนี้พร้อมแค่ไหนสำหรับการฝึกซ้อมกับอุราวะและมีโอกาสที่จะได้ลงสนามในฟุตบอลเจลีกพร้อมที่จะลงหรือเปล่านะครับซึ่งน้องบุ๊กก็มุ่งมั่นทุ่มเทเต็มที่เป็นการ test ร่างกายที่หนักเห็นวิ่งรอบแบบนี้แต่วิ่งเยอะมากนะครับไม่ได้แบบวิ่งชิวๆนะคือต้องวิ่งตามรอบที่ทีมงานกำหนดมานะครับแล้วก็วิ่งหลายรอบมากซึ่งตัวน้องบุ๊กเองก็พร้อมแล้วคือต้องบอกอุราวะเนี่ยเขาเข้มข้นอย่างมากในการ test ครั้งนี้นะครับมีทีมงานสตาฟโค้ชเนี่ยมาอยู่ดูการ test 3-4 คนด้วยกันนะครับถือว่าเข้มข้นจริงๆรอดูไปดูภาพบรรยากาศดีกว่าว่าน้องบุ๊กวิ่งเป็นไงปฏิกิริยาแล้วก็มีพี่มิวคอยดูแลตลอดไปดูกันเลยครับ เป็นไงบ้างบุ๊กวันที่2กับการเป็นนักเตะอุราวะวันนี้ทำอะไรบ้าง
ครับผมก็วันนี้ก็ วิ่งครับ test
เขา test อะไรเราพี่ดูอยู่คือวิ่งโคตรเยอะ 20-30 นาทีได้นะ
ใช่ใช่ครับประมาณ20 นาทีครับ
มันเป็นการ test ยังไงเขาได้บอกไหม
test เหมือนกับว่าเขาจะเจาะเลือดครับที่ติ่งหูแล้วครับแล้วก็เอาไปวัดค่าเหมือนค่าแบบว่าการฟื้นฟู ของตัวนักเตะเองว่าฟื้นฟูเร็วแค่ไหนเลย
ก็เหมือนว่าเป็นการวัดแบบความฟิตของเรา
ใช่ครับ
แล้วคือที่นี่ test ที 3-4 คนลุมเองคนเดียวเลยนะ
ใช่ครับผม
เป็นไงแล้วพอวิ่ง เหนื่อยไหมวิ่งอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าเหนื่อยเลยครับ
ใช่ป่ะ
ครับ
เมื่อครั้งที่แล้วเราก็ test
ใช่ครับเทสแบบนี้ครับ
มันแตกต่างกันไหม นั่นตอนนั้นเรา test 3คนเราเดียวคนเดียว
ใช่ใช่ครับ ก็ไม่แตกต่างครับเพราะว่ามันก็วิ่งแบบเดียวกันเลยครับใช่
การวิ่ง test เนี่ยบุ๊กมันเหนื่อยมากขนาดไหน มันเหนื่อยมากไหมเหนื่อยกว่าการซ้อมไหม
ก็ ถ้าให้ผมบอกก็เหนื่อยกว่าการซ้อมอยู่แล้วครับเพราะว่าเราวิ่งตัวเปล่าแล้วเราไม่ได้เล่นกับบอลเหมือนตอนซ้อมเลยครับ
แต่คือออกมาแต่ละทีนี่คือแต่รอบนี้หน้าก็รู้สึกว่าเหนื่อยเลยนะ
ใช่ครับผม
เหนื่อยพอสมควร
เหนื่อยเหนื่อยครับก็ขอปรับตัว
แล้วตอนวิ่งเนี่ยคือเขาอธิบายให้เราวิ่งไงบ้างไหม ก็คือวิ่งครั้ง
ครับก็ เขาจะเอาเขาเรียกว่าอะไรหลักใช่ไหม
หลัก
มาตั้งเป็นประมาณ กี่เมตรห้าประมาณ50ครับ50 เมตรแล้วก็
50
แต่ละช่วงของ50เมตรคือประมาณ จะเริ่มที่ประมาณ17วินาที
อ๋อคือพอเราวิ่งไปถึงต้องวิ่งให้พอดีกับเวลา
ครับผม ใช่ใช่ครับแล้วก็เหมือนเซตแรกก็วิ่ง4รอบ
สี่รอบ
4 รอบเซต2 4รอบ
อ่า
เซต3เซต4อย่างละ5รอบครับ
ห้ารอบ
แต่ว่าจำนวนวินาทีก็ลดลงมา
ลดลงก็จะคือจะเหนื่อยขึ้น
ใช่ครับ
จะต้องเร่งขึ้นเรื่อยๆวิ่งทั้งหมดก็กี่รอบ20รอบ
ใช่ใช่ครับ 18 18รอบ
18รอบก็ไม่แปลกใจที่จะเหนื่อยวิ่ง18รอบแล้ววิ่งทำเวลาด้วยเนี่ยอันนี้มันไม่ได้วิ่งชิลนะแล้วคือเจลีกเขาต้องบอกว่า
ใช่
test ร่างกายครั้งนี้คือเขาไปตรวจผลออกมาจริงจังแล้วมันส่งผลต่อการฝึกซ้อมของเรา
ครับผม
แล้วก็ ชี้วัดในการลงเล่นด้วย
ใช่แต่ไม่ใช่รอบใหญ่เลยพี่
รอบเล็กรอบเล็กแต่ก็รอบเล็กแต่มันเหนื่อยนะเพราะว่ามันวิ่งทำเวลานะถ้าวิ่งจ๊อกๆเนี่ยสบาย
รอบเล็ก <laughs> ใช่ ครับผม ครับ
วิ่งทำเวลาพี่เห็นคือต้องนับ5 4 3 2 1ต้องเข้าตามหลักให้ได้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะถ้าเกิดเข้าไม่ทันนี่คือยังไง ก็ต้องพยายามเร่งให้ทัน
ก็พยายามให้เข้าให้ทัน
อ๋อแต่ก็ถ้าทันนี่คือทีมงานโค้ชจะชมไหม
ครับผม ครับผม
nice nice good โอเค
nice nice
ภาษาญี่ปุ่นนะภาษาญี่ปุ่นตอนนี้เริ่มได้ยัง
ก็มีศึกษาบ้างครับ
ต้องศึกษาเรื่อยๆนะ
ใช่ครับถามพี่มิวตลอดเลย
แล้วตอนนี้รู้สึกไหมพอ test เสร็จรู้สึกฟิตขึ้นไหม
<laughs> เพี้ยไปเลย
<laughs> ฟิตขึ้น
ต้องซ้อมไปอีกหน่อยครับ
ก็ต้องถ้าส่วนตัวคิดว่าเราใช้เวลาอีกแบบความฟิตจะกลับมาประมาณที่เรามีเพราะว่าเรามาจาก pre-season ไงเราไม่ได้มาเหมือนตอนจบไทยลีกครั้งนั้นน่ะเรามาด้วยการที่แบบแมตช์เพิ่งจบนะ
ครับผม ครับ
คิดว่าต้องใช้เวลาอะไร
ผม
ส่วนตัว
ถ้า ให้ผมคิดประมาณ2-3สัปดาห์
2-3 สัปดาห์นะ
ใช่ครับ
ก็น่าจะความฟิตกลับมาอยู่ในจุดพอดีเลย
ครับผม
ตอนนี้ก็โอเคเป็นไงแล้วมาอยู่ญี่ปุ่นปรับตัวพี่มิวลงตัวเรียบร้อย
ก็ดีครับพี่มิวช่วยช่วยทุกอย่างเลยครับ
ช่วยทุกอย่างนะ
มีอะไรถามพี่มิวตลอดเลย
นักบอลก็คุยกันรู้เรื่องก็สนิทกับจุมเปอะไรพวกนี้เหมือนเดิม
<laughs> ครับผม ครับ ครับก็มีสื่อสารมาครับเริ่มดีขึ้นครับ
โค้ชอะแต่โค้ชได้คุยกับโค้ชไหมสกอร์ซ่า
ยังครับตอนนี้
ยังไม่ค่อยได้คุยเพราะว่าเรามีโปรแกรมของเราต่างหากใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ก็ค่อยๆปรับไปนะ
ครับผม
แล้ว หลังจากนี้เป็นไงบ้างจะทำอะไรบ้างซ้อมกับทีม
ใช่ใช่ครับก็ซ้อมกับทีม
แล้วก็เดี๋ยวไปดูบอล
ใช่ครับมีเตะวันศุกร์นี้ครับ ครับผมเตะในบ้าน
แต่คือเรา อาจจะเรื่องลงทะเบียนยังไม่ทันน่าจะทันคืออาทิตย์นู้นเลย
ครับ ครับผม
โอเคอ่ะนี่ก็เป็นอัปเดตเอกนิษฐ์ปัญญาจากญี่ปุ่นฝากถึงแฟนๆหน่อยอันนี้
ครับผมก็ฝากถึงแฟนบอลชาวไทยนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
โอเคครับขอบใจมากบุ๊ก
ขอบคุณครับ